ช่วงนี้เงินคำกำแก้วก็หายากคัก เงินผู้เฒ่าก็ทันละออกอยู่ เฮ็ดจั่งใดวะ คิดออกแล้ว ไปเก็บผักเสี้ยนมาคั้นส้มพอได้เลาะบ้านก่อนนะ ส้มผักเสี้ยนเลาะบ้านก่อนนะ มาเนี่ย ได้แล้วล่ะ ไปก่อน โอ้ย ได้ผักเสี้ยนมาแล้วก็ล้างเลยบัดนี้ แล้วคั้นส้มไปเลาะบ้าน โอ้ ผักเสี้ยนงามคักขนาด โอ้ย มือก็คือมาเปื่อยเนาะ บาด โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่โทรมาหยังวะ ฮัลโหล กำลังคั้นส้มผักอยู่ ส้มผักเสี้ยนเอาอยู่บ่ โอ้โห คั้นสุดฝีตีนฝีมือเลย เอาบ่ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยเอาไปส่งให้เด้อ จ้า ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า ได้ลูกค้าแล้วเว้ย คั้นต่อก่อน เฮ็ดแซ่บๆ ส้มผักสิ แม่ใหญ่มาขอเด้อ แม่ใหญ่ คั้นสุดฝีตีนฝีมือเลย